เดี๋ยวนี้ใช่น้องๆนี่อยากให้น้องนี่ขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็ขอบมกขอบใจทางบ่าวลีแหล้วเนาะคันถามว่าบ่บ่มีผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็บ่มีบ่าวลีนี่ก็พวกน้องก็คงคงสิบ่บ่ได้รถคนละคันไปเนาะนี่ก็อยากให้ขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญกับบ่าวลีแหล้วเนาะ
จ้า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 บ่เป็นหยัง <laughs> ยินดียินดี
อ่า โอเคเนาะ
เพราะว่าอ้ายก็สนับสนุนเรื่องการเรียนอยู่ถ้าหากว่าน้องตั้งใจเรียนเนาะก็เต็มใจ แล้วก็ถ้าหากว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญแบบนี้ช่วยเหลืออ้ายก็เต็มใจสุดแหละเห็นพวกน้องเนาะตั้งใจเรียนก็ดีใจ เพราะว่าอนาคตของชาติก็ขึ้นกับพวกน้องนะ
โอเคเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวอ้วนก็ได้มาอยู่ที่ห้างที่ว่าขายขายรถเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมันก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็จะมีรถจักรยานเนาะนี่จักรยานเนาะก็คือมื้อนี้บ่าวอ้วนก็จะได้มาตางเอารถนี่ไปให้กับสองน้องเนาะก็คือว่าน้องคำสอนเนาะกับน้องนี่ล่ะถามบ่าวลีก่อนกับน้องบรรดาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือทาง เอฟ ซี ของบ่าวลีเพิ่นนั่นก็ได้สนับสนุนที่ว่าฝากเงินมาให้กับบ่าวลีเนาะซื้อจักรยานให้น้องนี่คนละคันเนาะก็จึงว่าที่บ่าวอ้วนกับบ่าวลีไปภารกิจมื้อนั้นก็เลยจอบน้องๆเนาะสองคนกำลังที่ว่าเดินทางกลับบ้านเนาะก็คือมื้อนี้เราสองคนก็ได้ออกมาได้ออกมาที่ว่าจะมาซื้อรถเนาะส่วนว่ารถนี่ก็บ่าวลีก็ได้เลือกกันแล้วเนาะรถที่ว่าบ่าวลีเลือกเลือกมาก็จะให้เจ้าของร้านได้เช็กเนาะเช็กความละเอียดของรถเนาะนี่อันนี้ทางเจ้าของร้านเพิ่นกำลังจะเช็กเนาะจะมีสองคันเนาะนี่ตัวหนึ่งก็อยู่นี่เนาะหลังจากที่ว่าเจ้าของร้านเพิ่นประกอบหรือว่าเช็กไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเราทั้งสองคนก็จะได้เอารถจักรรถจักรยานนี่มัดใส่ท้ายรถคนละคันไปเนาะเดี๋ยวนี้บ่าวลีก็ก็กำลังออกไปทำภารกิจข้างนอกนิดนึงเนาะหลังจากที่ว่าเราเช็กที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ได้เอารถจักรยานนี่มัดใส่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์แล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะทั้งสองคันของเราเนาะนี่เราก็จะได้มัดใส่หมดแล้วเดี๋ยวนี้เราก็สิออกเดินทางไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่าวลีเนาะ
สบายดีพี่น้องนะออกเดินทางไปพี่น้อง
เอา
ตางแบบนี้เลยไปน้องๆเพิ่น
ตามแบบนี้ไปเลยเนาะโอเคเอาเดินทางกันเลยพี่น้องโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดที่ว่าเป็นโรงเรียนของสองทั้งสองน้องพุ่นเนาะถือว่าโรงเรียนนี่ก็จะเงียบเหงาพี่น้องเพราะว่าอันนี้จะเป็นชั้นม.ต้นเนาะเขาเจ้าป.หนึ่ง ม.สอง ม.สามเขาเจ้าจะเสังแล้วเดี๋ยวยังเหลือแต่ชั้นม.สี่เนาะสุดพุ่นแหละพี่น้อง ในรถเราก็ได้เตรียมมาฮอดแล้วเนาะนี่เราก็ได้เอาลงจากรถแล้วเป็นอะไรคักอยู่บ่
คักคัก ฝุ่นขี้ไงพี่น้อง
นี่ นี่ขี้ฝุ่นหลายนี่แต่บาลีนี่ยกลงกันเนาะเอาลง
เอาลงเนาะ
เอาลงฐานน้องๆกันเนาะแต่เนี้ยก็
สองขั้นสองสี่
คนละสีเลย เดี๋ยวจักหน่อยก็สิไปห้องสองน้องเพิ่นมาเอาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังที่ว่ายังคาเข้า ห้องอยู่เนาะยังคาขึ้นห้องอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยฮอดเวลาเข้าพักแล้วบ่าวอ้วนจั่งสิได้เข้าไป ห้องสองน้องออกมาเนาะ อันนี้น้องบรรดาก็ได้ ลงมาก่อนแล้วเนาะ สบายดี
สบายดี
เอ่อเดี๋ยวนี้พักผ่อนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ พักผ่อนแล้วเนาะน้องคำสอนบ่มาเด้อ
ยัง
ยัง
โดย
โอ้กำลังย่างมาเพื่อนพี่น้องเนาะ สบายดี
สบายดี
เออก็พอดีฮอดโมงพักผ่อนเนาะ
อ่า
โดย
เจ้าเจ้า
คำสอนอยากอายหนิดนึงบ่ต้องอายว่าคำสอนเนาะ
คำสอนยังอายเนาะ
เว้าแรงๆ
มื้อนี้เรียนเบิดมื้อมื้อนี้
บ่
บ่ได้เรียนได้เรียนเรียนแต่ตอนเช้าเนาะ
โดย
โอ้เรียนตอนเช้าแล้วตอนนี้สิได้กลับบ้านเนาะ
โดย
สิได้กลับบ้านมื้อนี้บ่ได้ย่างแล้วมื้อนี้น่ะ
แม่น
นี่ เพราะว่ามีของขวัญ มามอบให้ เลือกเอาเบิ่งไผมักสีใด
อืม
น้องบรรดาเอาสีดำ
โดย
<laughs> เพิ่นว่ามักสีดำน้องบรรดามักสีดำไปพี่น้อง ลองเบิ่ง จับเบิ่ง เบาเพิ่นหมูบักหลายๆจักหน่อยหมูเมาก่อนได้
โอ้มันสายมันตกเลย น็อตมันตกเลยนี่นะ
อืม แม่งามหลายเนาะเพิ่นน่ะเพิ่นมักสีดำเนาะเดี๋ยวนี้น่ะ อันนี้คือที่เลือกเลือกบ่ได้แล้วเนาะจำเป็นต้องได้เอาเนาะเพราะว่ามันมีสองคันเนาะผู้หนึ่งเอาคันหนึ่งยังเหลือคันหนึ่งต้องได้เอาเนาะ ลองเบิ่ง
สีฟ้าก็งาม
สีฟ้าก็งาม พี่น้อง เพิ่นมาโรงเรียนส่งก็ขาดไหมพี่น้อง เบิ่งบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนี่พ่อแม่พี่น้อง
หยิบเด้อไปเฮ็ดแนวใดส่งคาดลายปานนั้น
หยิบบ่ได้อะ นี่นั่งส่งขาดส่งขาดไหมพี่น้อง โอ้ส่งเพิ่นขาดเลยเนาะเดี๋ยวนี้ก่อนเนาะบ่าวอ้วนก็สิได้ให้ทาง บ่าวลีนี่จะเป็นผู้ที่ว่ามอบ เนาะให้กับทั้งสองน้องเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นเขตของบ่าวลีหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่า เอฟ ซี ของบ่าวลี เป็นผู้ที่ว่าฝากเงินมาให้กับบ่าวลีเนาะ บ่าวลีก็เลยจะซื้อให้ทั้งสองน้องเดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็สิให้ทางบ่าวลีนี่มอบให้กับสองน้องเนาะ ส่วนรายละเอียดแบบใดแล้วบ่าวลีก็ค่อยอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังเนาะบ่าวอ้วนก็สิได้อัปเดตให้ท่านผู้ชม เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะตอนนี้ก็คือที่ว่าบ่าวลีกำลัง
แล้วเนาะ แต่เพิ่นเอารถใหญ่มาส่งเนาะ
ให้ความคิดความเห็นกับน้องๆเนาะ
เอา ไปส่งให้สองคนน่ะ
แล้วเดี๋ยวบ่าวอ้วนก็จะได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ
ตอนนี้อันมื้อใดก็ที่อันเซ็งโรงเรียนวันที่หยังวันที่หกมื้อนี้วันที่หยังยี่สิบเจ็ดอ่ะบ่ฮู้เอ้ามาโรงเรียนทุกมื้อคือบ่ฮู้วันที่ซั่นน่ะ <laughs> เบิ่งอ่านเบิ่ง
วันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าอ่ะ
อ่าวันที่ยี่สิบเก้ามื้อนี้นะ
ยี่สิบเก้าเนาะนี่ยี่สิบเก้าวันที่หกเซ็งอ๋อเป็นจั่งใดเรื่องบทเรียนก็ได้เบิ่งทุกมื้อติได้เบิ่งอยู่เนาะตั้งแต่เข้ามหนึ่งมานี่เคยได้เป็นที่หนึ่งบ่เซ็งแต่เดือนหรือว่าแต่ละภาคเรียนน่ะบ่ได้เป็นเจ้าเด้อบ่ได้เป็นเนาะอ่าที่ที่หนึ่งทางสุดท้ายติ <laughs> ก็บ่ถึงขนาดนั้นติอ่านั่นนี่อันบรรดาพอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นน้องนะสองคนกับคำสอนนะย่างไปเนาะมื้อนั้นเนาะก็ได้ย่างตลอดเนาะพี่น้องก็เนาะอืมก็เลยว่าเพิ่นก็เลยสงสารเนาะอยากอยากสนับสนุนทางพี่น้องแหละให้เอารถถีบไปโรงเรียนน่ะนะอ่าเพิ่นก็เลยว่าส่งเงินมาไว้อ่าให้ทางอ้ายนี่ซื้อรถถีบให้รถถีบก็อยู่ทางด้านหลังนั่นแหละอ่าบรรดาเอาคันใดสีดำเนาะสีดำเอาลอกลอกเจียงเนาะไหมคำสอนเอาสีนั้นเนาะ <laughs> คำสอนบ่ได้เลือก <laughs> ลอกเจียงเนาะเว้ยมื้อหนึ่งเฮาขี่จึงสบายมื้อนี้มื้อเดียวจะขี่มาบาดนะ
เออบ่าวลีเพิ่นจะให้น้องๆเพิ่นนั้นลองขี่เบิ่งเนาะ
อ่า
อ่ามันสิคักหรือบ่เนาะคักอยู่เนาะขี่เบิ่งน้องลองขี่เบิ่งสร้างอยู่บ่
ไปเลยคำสอนขี่เลย
<laughs>
โอ้ถนัดดีเนาะเบิ่งก็ฮู้เนาะถนัดดีเอาเอาเอา
อ้าวบ่เป็นบ่
อ่าเป็นเออ
ตามกัน
ตามกันอ่าเห็นอยู่เนาะแม่งอยู่ผู้ใดก็แซมอยู่อ่าๆไปมันเก่านี่ก็
โอเคโอเค เส้นได้ฟืดบ่เบิ่งทีคือฟืดๆเลยบ่ฟืดเนาะก็ได้อยู่
เป็นจั่งใดรู้สึกดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจเนาะอ่าขอบใจเพิ่นนะ
ขอบใจ
อืม
ใจ
อืมก็คือนั่นนี่อันเงินที่อ้ายนำมาซื้อรถถีบในครั้งนี้นะก็คือเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางอันน่ะอ่าต่างประเทศพู้นแหละเพิ่นหั้นชื่อว่าเอื้อยกองคันอ่าเพิ่นส่งมาให้เรานี่เท่าใดเบิ่งอ่าเพิ่นเพิ่นส่งมาให้เราอ่าสองร้อยดอลสองร้อยดอลรู้บ่ว่าอันสองร้อยดอลนี่มันถูกจักกีบของเงินกีบ บ่ฮู้คำสอนฮู้บ่บ่ฮู้มันถือเงินกีบนี่สามล้านกีบอ่าแล้วก็อ้ายเอาไปซื้ออันน่ะรถถีบให้น้องนี่คันหนึ่งอันเขาขายเป็นเงินบาทเนาะพี่น้องเนาะขายเป็นเงินบาทแต่ว่าเราไล่เป็นเงินกีบถือคันหนึ่งหั่นหนึ่งล้านสองแสนสามสิบสองพันกีบสองคันก็ถืออยู่สองล้านสี่แสนหกสิบสี่พันอ่าอ่ายังเหลือเงินอยู่ยังเหลือเงินอยู่ห้าแสนสามห้าแสนสามสิบหกพันเงินที่ยังเหลือนะแล้วก็เราก็จะมาแบ่งให้น้องสองคนเนาะได้ผู้หนึ่งสองแสนหกสิบแปดพันเนาะ
ตอนตอนนี้ก็คือที่ว่าเป็นทางบ่าวลีเนาะ
ก็เงินที่ยังเหลือเนาะพี่น้องเนาะเหลือมาอยู่
ที่จะมอบเงินส่วนที่เหลือให้กับสองน้องเพิ่นเนาะ
อ่าห้าแสนปลายเนาะพี่น้องเงินเหลือมาเนาะเท่าไหร่เบิ่งเอาเบิ่งคืนลืมอ่าเฮาบันทึกเฮาโน้ตไว้เนาะพี่น้องเนาะก็คือยังเหลืออยู่ห้าแสนสามสิบหกพันเนาะเอามาแบ่งให้สองคนก็ได้อยู่สองแสนหกสิบแปดพันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งเนาะสองแสนหกสิบแปดพันหนึ่งสองห้าสิบเนาะอ่าตัวนี้เป็นสองแสนห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะเอาคำสอนอ่าแล้วก็หนึ่งสองสองแสนห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะอ่าสองแสนห้าสิบอืมอ่าแล้วก็เนี่ยอ่าสองแสนห้าสิบหกเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้โอ้นี่แบ่งกันก็ได้อยู่สองแสนกับความจริงนี่สองแสนห้าสิบหกเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่แม่นสองแสนเท่าไหร่หกสองแสนหกสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะแต่เราจะให้น้องเพิ่นเนาะเพราะว่าเราบ่มีเงินย่อยเราให้ผู้หนึ่งสองแสนกับอยู่นี่หกหกสิบห้าเนาะแม่นเนาะหกสิบห้าแล้วก็บวกเส้นนี้เป็นอยู่สองแสนเจ็ดสิบเลยนะอันนี้น้องเอาไปแบ่งกันเลยตัวนี้หกสิบพันแบ่งคนละสามสิบนะอ่าไว้น้ำน้องเจ้าเจ้าอ่าแบ่งให้อันคำสอนได้สามสิบนะ <laughs> ได้ผู้หนึ่งอยู่แสนแสนกับเจ็ดสิบเนาะแสนอ่าแม่นละนะก็
สองแสนเจ็ดสิบเด้อ
แม่นละสองแสนเจ็ดสิบ <laughs> ได้ผู้หนึ่งสองแสนเจ็ดสิบ
โอเคเนาะหลังจากที่บ่าวลีได้มอบรถให้กับสองน้องก็ก็คือจะได้อธิบายแบบที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นชื่อหยังเนาะแล้วก็ฝากเงินมาจำนวนเท่าใดเนาะแล้วก็บ่าวลีก็ได้อธิบายให้กับน้องๆแล้วก็อธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้รู้นำกันเนาะสบายดีทั้งสองน้องเลยเนาะ
สบายดี สบายดี
อ่าดีดีใจหลายบ่ที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าเพิ่นได้สนับสนุนซื้อรถถีบให้สองน้องเนี่ยน่ะ
ดีใจ
ดีใจ ตอนนี้ไปสิบ่บ่บ่ได้ย่างตึมเลยเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
จะได้ค่อยขี่รถมาโรงเรียนเนาะ
โดย
เอ่อสำบายขึ้น หลายเติบเนาะบัดนี้เนาะ ผ่านมานี่เราเคยใช้เวลาย่างมาโรงเรียนเนาะ ย่างสามชั่วโมงกลับสามชั่วโมงเนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้เราก็จะได้ประหยัดเวลาเราลงแล้วเนาะ เราจะมาก็จะจะได้ประหยัดแบบที่ว่าเวลาลง จากสามชั่วโมงมันก็จะมาเป็นหนึ่งชั่วโมงเนาะ
โดย
นะ มันก็จะลดผ่อนความเมื่อยของเราเนาะ
โดย
ก็ถือว่ามันดีใจหลายเนาะสองน้องเนาะ
ดีใจ
หลังจากที่ว่ารายชื่อที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ที่ว่าฝากเงินมาให้กับเบาลี่มาซื้อรถให้น้องๆเนาะน้องก็ฮู้มาแล้วเนาะแล้วก็เพิ่นฝากมาเท่าใดเนาะแล้วก็เบาลี่ก็ได้ซื้อจำนวนเงินที่เพิ่นฝากมาเนาะเบาลี่ก็ได้ซื้อซื้อแล้วก็หลังจากนั้นก็ก็ยังเหลืออยู่เงินเนาะเหลือแล้วเบาลี่ก็จะได้นำให้น้องๆให้น้องๆนี่มาส่วนที่เหลือมาแบ่งให้น้องๆน้องๆก็จะเป็นให้พวกน้องนี่นำใช้เงินที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั้นบริจาคมาให้ให้มันเป็นประโยชน์เนาะ บ่ว่าเราจะไปซื้อเป็นอุปกรณ์การเรียนบ่นะเนาะ
โดย
เราก็บ่ไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบ่ได้จ่ายโลเลเด้อ
โดย
ให้พวกน้องนี่ใช้จ่ายในสิ่งที่มันจำเป็น
โดย
เนาะให้ซื้อเครื่องเรียนซื้ออุปกรณ์การเรียนเนาะ
โดย
ถ้าคันว่าดีใจหลายก็อยากให้เดี๋ยวนี้สิให้น้องๆนี่อยากให้น้องนี่ขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็ขอบมกขอบใจทางบ่าวลีแหล้วเนาะคันถามว่าบ่บ่มีผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็บ่มีบ่าวลีนี่ก็พวกน้องก็คงคงสิบ่บ่ได้รถคนละคันไปเนาะนี่ก็อยากให้ขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญกับบ่าวลีแหล้วเนาะ
ใจอ้ายบาลี
จ้าจ้า จ้าจ้าบ่เป็นหยัง
อ่าโอเคเนาะ
ยินดียินดีเพราะว่าอ้ายก็สนับสนุนเรื่องการเรียนอยู่ถ้าหากว่าน้องตั้งใจเรียนเนาะก็เต็มใจแล้วก็ถ้าหากว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญแบบนี้ช่วยเหลืออ้ายก็เต็มใจสุดแหละเห็นพวกน้องเนาะตั้งใจเรียนก็ดีใจเพราะว่าอนาคตของชาติก็ขึ้นกับพวกน้องนะ
โอเคเนาะอ่าเนาะเดี๋ยวนี้ก็หลังจากว่าได้น้องทั้งสองคนได้รับรถแล้วเดี๋ยวนี้พวกอ้ายทั้งสองก็สิได้ขอลาตัวกลับบ้านก่อนเด้อ
โดย
หลังจากใดก็ให้พวกน้องก็เวลาขับเวลาขี่รถก็ให้ระมัดระวังกันแหน่เนาะ
โดย
ก็เกรงกลัวเกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุเนาะ
โดย
เอาบ่ซั้นอ้ายสิได้ขอตัวลากลับก่อนขอให้โชคดีก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับการที่ว่าเอารถเข้ามามอบให้กับสองน้องเพิ่นเนาะทางบ่าวลีแล้วก็ได้มอบให้ทั้งสองน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเราก็จะได้มามอบให้ที่อยู่ที่โรงเรียนพ่อแม่พี่น้องเนาะเขาเจ้าก็จะได้เดินทางที่ว่าอยู่บ้านนั่นมาเข้าโรงเรียนอยู่แห่งนี้เนาะก็คือว่าผ่านมาเพิ่นก็จะได้ใช้เวลาที่ว่าย่างจากบ้านมาสามชั่วโมงย่างกลับสามชั่วโมงเป็นหกชั่วโมงเนาะแล้วนี่ก็ทางเราก็ได้มามอบรถให้เนาะเขาเจ้าก็จะได้นำใช้ที่ว่ารถเดินทางก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะฮอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสองน้องเพิ่นก็ดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้เอาไว้ส่ำนี้แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดและอยู่ไสเราก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดเนาะได้รับ
ขอบใจ
ได้เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วเนาะถ้าหากว่ามีตาสงสารอยากบริจาคช่วยเหลือทั้งสองน้องเพิ่นตืมเนาะ ก็สามารถติดต่อพัวพันมาทางบ่าวลี่หรือบ่าวอ้วนก็สิขอขอบมกขอบใจเนาะคำนำผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าอุปถัมภ์ทุนมาในครั้งนี้เนาะ ก็ขออวยพรให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนอนหลับขอได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสนเนาะสิ่งที่ท่านให้มาในมื้อนี้ขอกลับไปหาตัวท่านเนาะท่านบ่ท่านเนาะสาธุเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ขอลาท่านผู้ชมไปซ้ำนี้แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจ